สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ไปซื้อมาจาก บิกซีนะคะ ถุงมันก็แปลกหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบคลิปนี้หรือว่า พูดเสียงดังเกินไป แล้วภาพไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ งั้นไปดูแรกกันเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกล่องนาฬิกาค่ะ ที่ไปซื้อมาจากบิกซีค่ะ มันก็จะมีหลายสีนะคะ แต่เราเอาสีเทามาค่ะ
อะไรพ่อ
อืมค่ะ นี่ค่ะ เราสีนี้มา สีเทา
หูกุ้งไม่ดีพ่อ
งั้นไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ
มีลมไหม ที่ไหน
นี่ค่ะ
ว้ายอย่างแรงเลย
อันนี้ก็เล่นเกมได้ คุณแม่เล่นเกมได้ก็เลยไปเอามา
อุ้ยจะไม่ได้ใครก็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 เลย
นะคะ นี่ค่ะ
คุณจะกัดจะตายเลยเด็ก
นี่เป็นโทรศัพท์ค่ะ เป็นโทรศัพท์โนเกียค่ะ นี่ค่ะ
ลมอย่างแรงพ่อ
นี่ค่ะ สีแสดนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ งั้นดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
ฝนแบบจะลง ต้นไม้พ่อก็ลง วางไว้ข้างนอก จ้ะ
อันนี้ก็เป็น ของที่ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาท ข้างหน้าของบิกซีนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ชอบค่ะ หัวใจสีเขียว น่ารักน่ารัก อันนี้จะมาทำเป็นที่นอนของตุ๊กตาบาร์บี้ตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
กุ๊กไก่ไปเที่ยวอัมพวา
อืม
กุ๊กไก่ เที่ยวอัมพวามาต่อสักหน่อยหลังกินข้าว
อืม
อืม
นี่ค่ะ
หัวมันมีช่วยเนี่ย
คนไหน
ไอเบส ไปลงสาริกาเล่นทองเมื่อวานไปมาทำงาน
นี่ค่ะ ค่ะตุ๊กตาเด็กผู้ชายนะคะ
ใครไปลง อ่าให้โกรักโกหลงนะ
อืม
ตายตาย
อันนี้ก็ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงค่ะ สองตัวนี้น่ารักหน่อยนึง นี่นะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย